คำใหญ่ๆพี่น้อง วันนี้ก็ไม่ยอมแพ้นะครับเอาอีกหมกครับผม หมกที่สอง
ไม่ยอมแพ้กัน
อร่อยมากครับผม อร่อยจริงๆครับ ข้าวเบื่อข้นๆโอ้โหสุดยอดครับผม อันนี้กินให้ดูหน่อยดิ คำใหญ่ๆ
ใส่อีโดดด้วยเหรอ
เออ
หนึ่งสองสาม
ไปแล้วครับโอ้โห แซ่บปะ
แซ่บ
โอ้ยหอมขนาดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลอง ลองชิมก่อนว่ามันหัวปีมันสุกหรือยังนะครับ หอม แซ่บ โอ้โห ตักแซ่บครับพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อครับเด้อกินข้าวเที่ยงน้ำกันครับผม สวัสดีครับพบกับลุงเอ็กพาแซ่บ นะครับ วันนี้ก็จะมากินข้าวเที่ยงครับกันครับผม วันนี้มีเมนูเด็ดๆครับผม เมนูอาหารอีสานบ้านเฮาครับ หมกหัวปี ใส่หมูสามชั้นครับผม ก็จะมีข้าวเหนียวนะครับ อันนี้ของยายนะครับ มีปูดองครับผม กับข้าวบ้านๆครับผมไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้จะเน้นไปทาง หมกหัวปีนะครับใส่หมูสามชั้นมาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับผม นะครับ ลองคนเลย โอ้ยเหนียวคนเขาเบื่อครับพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวตาม
กูลอกคุณนึกเลยคุณนึก
ยายกินข้าวเจ้าโอ้ยายจะหมดถ้วยแล้วจะหมดห่อแล้ว เมนูนี้นานๆทำนะครับ แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บอีหลีครับผม หมกหัวปี ใส่หมูสามชั้นครับ จำนำปูดอง โอ้โหปานนี้
อร่อยแซ่บแซ่บ
หมดห่อไปแล้วครับ โอ้แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้ใหญ่ไม่พอครับผมเอาอีกหมกนะครับหมกที่สอง มันอร่อยจริงๆครับผม
โอ้โห เม็ดเบ้อเลยแล้วก็เม็ดดิ
แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย
ตาสว่าง โอ้โหกินปูออก
หมูสามชั้น คำใหญ่ๆพี่น้อง อืมมาพี่น้องมา โอ้โอ้มา กินไม่สุภาพก็อย่าว่ากันนะครับลุงแอ๊กก็ครัวบ้านๆครับกินแบบบ้านๆเราคนอีสานนะครับเนาะมาครับผมเพื่อพี่เพื่อน้องครับผมคำใหญ่ๆ อืม มาครับ โอ้ยเจอลูกโดดไปสี่ห้าเม็ดพี่น้อง นี่ครับ สุดยอด อ่าคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ลุงเอ็กพาแซบยังไม่อิ่มหรอกครับกินให้ดูเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมครับผมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ให้ลุงเอ็กด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ